สวัสดีครับ ผมเรียนเดินเรือที่ศักดิ์ร่วมคิด รหัสประจำตัว หก สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่อง Water Treatment and Testing นะครับ ของเรือเมซิภูมิ เดี๋ยวเราจะไปที่ส่วนแรกกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของตัว test นะครับ ก็คือ Nozzle Test Kit นะครับ อันนี้เป็นชุดอุปกรณ์ test นะครับ จะจะมี syringe แล้วก็ตัวหลอดแก้วนะครับในสำหรับการใส่น้ำ แล้วก็จะเป็นพวกสาร test ต่างๆนะครับ แล้วในการ test เนี่ยเราจะตรวจสอบค่าอะไรบ้าง เราก็จะตรวจสอบค่า P alkaline หรือค่าเบส ตรวจสอบค่าคลอไรด์ก็คือค่าเกลือนะครับ ตรวจสอบค่าไนไตรเนี่ยเป็นคุณภาพน้ำของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เราจะตรวจสอบหาค่า pH นะครับ ความเป็นกรดเป็นเบส ตัวนี้นะครับจะเป็นการตรวจหาค่า P alkaline นะครับ ตอนแรกเราก็จะเติมน้ำที่ได้มาจาก boiler เครื่องจักรใหญ่ เครื่องไฟนะครับ โดยเราโดยเครื่องจักรใหญ่เครื่องไฟเนี่ย เราจะเอาน้ำหล่อเส้นสูบนะครับ มาใช้ในการ test โดยเราจะหยด เอ็ม พี เอ วัน ไปสี่หยดนะครับ แล้วก็เราก็จะหยด เอ็ม พี เอ ทรี ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะนับหยดไปเรื่อยๆ จนว่าตัวเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ดูว่าค่าที่ใช้มันเท่าไหร่ครับ ค่าที่มันใช้จริงๆก็จะอยู่ที่ สาม หยดถึง เจ็ด หยดนะครับ ไม่เกินนี้ มีค่าเพียงหลายที่เหมาะสม น้อยไปก็ไม่ดี เยอะไปก็ไม่ดีนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นค่าคลอไรด์นะครับ ค่าคลอไรด์เนี่ย เราจะสามารถใช้น้ำที่ test จาก P alkaline มาใช้ได้เลยนะครับ เราจะใช้น้ำที่ test จาก P alkaline มา แล้วเราก็หยด เอ็ม บี ซี วัน หยดลงไป สี่ หยดนะครับ แล้วก็เราจะหยด เอ็ม บี ซี ทู ลงไปนะครับ เราก็จะนับจำนวนหยดจนกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มหรือว่าสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็คือ เอ็ม บี ซี วัน เอ็ม บี ซี ทู นะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าคลอไรด์เนี่ย ก็จะมีค่าคลอไรด์ที่นับเป็นหยดนะครับ กี่หยดถึงกี่หยด เราจะนับไม่ ถ้าค่ายิ่งน้อยยิ่งดีครับ ค่าคลอไรด์เนี่ยเป็นค่าเกลือนะครับ เราสามารถจัดการแก้ได้โดยการ ถ้าเป็นอย่าง boiler เราก็จะทำการ blow down ออกไปครับ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องจักรใหญ่เราก็จะค่อยๆถ่ายน้ำออกครับ เพื่อแก้ลดค่าเกลือนะครับ อีกค่าหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นค่าไนไตรนะครับ เป็นค่าน้ำของเครื่องยนต์นะครับ โดยเราจะนำหลอดแก้วทดลองนะครับ แล้วใส่น้ำสองมิลลิลิตร แล้วก็เราจะเติมสาร เอ็ม เอ็น วัน สี่ หยดนะครับ แล้วก็เติม เอ็ม เอ็น ทู อีก แล้วก็จะเราก็จะนับ นับจำนวนหยดนะครับ จนกว่าจะเปลี่ยนสี จากสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีส้มหรือสีน้ำเงินนะครับ ดูสีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นค่าไนไตร test นะครับ ก็จะบอกค่าปริมาณที่เหมาะสมของค่าไนไตรนะครับ ว่าเครื่องไฟเครื่องใหญ่ๆเนี่ยควรมีค่าไนไตรเท่าไหร่ น้ำที่เอามา test เนี่ยจะเป็นค่าน้ำของเครื่องไฟและเครื่องจักรใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น pH test นะครับ อันนี้บนเรือเรานี่มีสองแบบนะ ก็คือใช้ของนับฟิลแล้ว test โดยใช้การหยดนับ drop แล้วก็ใช้ส่วนของกระดาษลิตมัสนะครับ โดยส่วนใหญ่ของผมเนี่ยที่ทำการ test นะ ผมจะใช้กระดาษลิตมัสในการ test แล้วก็นำมาเทียบสีกับข้างหลังแผงกระดาษลิตมัสครับว่าค่า pH อยู่เท่าไหร่ แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรายงานการทดสอบน้ำนะครับ ในส่วนของข้อข้อนี้ก็เป็น ในส่วนของข้อนี้ก็จะเป็นของเครื่องไฟนะครับ เครื่องไฟเราจะทำการโทษกี่อังคลาทุกสามวันนะครับ เพราะคาโลไลน์ทุกสามวันนะครับ โดยหน้าที่หลักก็จะเป็นของ สาม อี นะครับ ของบริษัท อาร์ ซี แอล แต่ว่า ในตอนที่ผม test เนี่ยก็จะมีพี่ สาม อี มาดูด้วยครับ ช่วยตรวจเช็ค แล้วก็อันนี้เป็นค่าต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องใส่ chemical ครับ เติม อันนี้เติมเท่าไหร่ เติมเท่าไหร่ เติมเท่าไหร่ ต่อไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของ boiler นะครับ ของ boiler เนี่ยก็จะแตกต่างจะมีแค่เพียงฮาไลด์แล้วก็คลอไรด์นะครับ ส่วน ค่าในตายเนี่ย เพราะว่า boiler มันไม่ใช่เครื่องยนต์นะครับ มันเลยไม่มีค่าในตายมาด้วย เนี่ยเราจะ test พร้อมกันเลยครับ ทวน